สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่กับรายการคุณหมอ Channel วันนี้ผมจะมารีวิวตัวนี้ครับ คิดซุปเปอร์วี คิดซุปเปอร์วีโกนะครับหรือคิดทองนะครับนี่จะเป็นตัวที่เก่างำเหือกนะครับตัวนี้ เก่าเก่านะครับเก่าเหี้ยๆนะครับเก่าสัสๆนะครับตัวนี้ อย่านิ้วบัง ตัวนี้เป็นตัวเก่าที่สุดในโลกนะครับตัวนี้นะครับ เก่ามากเลยนะตัวนี้
ใช่ครับ อยากอ่านก็ไปอ่านเอาเองนะ เก็บไปเล่นก่อนดีกว่า
เราหาเขาแป๊บนึงครับ stop คลิปไปก่อนครับ
สักครู่เดียวเก็บมาต่อนะครับในด่านลักวิว
ลักวิวนะครับไอ้เหี้ย
เก็บชนะกันแล้วนะ
ไอ้ที่นี่นะ คนดีนหาใหม่ครับ มันหาหน้าเลยนะครับ
เอาลงมาได้นั่นด่านดาว แคบเล่นอยู่ฝ่ายนู้นดีกว่าเยอะ แคบในด่านดาวเทานะครับ
ด่านเดาๆนะครับ
ตอนนี้ไม่ได้ใส่หูฟังนะครับฟังกันได้เลย
ฟังแบตเม็ดนะครับ แบตเม็ด
หมดนะครับ เรื่องหูฟังแบตหมดนะครับ
มา ถ้าว่ากูไม่ชนะเนี่ยไอ้แค่ชนะแล้วกูก็ยังไม่ได้เล่นเลยครับ คนดี ไอ้แค่นั้น ก็ตัวนี้จะแตกต่างกับคลิปตัวอื่นนะครับทุกคนหลายหลายคนคงรู้กันแล้วว่าเขาเป็นช่วงเทศกาลนะก็จะมีตัวพันท้ายเนี่ยต่อเข้ามา มันอยู่ที่ไรนะครับไอตัวอื่นจะไม่มีนะตัวอื่นเวลาแยกคู่จะไม่มีเอ้ย พันท้ายมาต่อตรงนี้นะครับ ส่วนพันท้ายจะพับนะครับพันท้ายอย่าพับนะครับ เดี๋ยวผมมันแหลกนะครับเวลาใช้คลิป ยิงไม่ค่อยดีนะเวลาใช้คลิปแบบมือเดียวครับ ตึ๊ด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 น้ำเกี้ยเกินนะ เดี๋ยวนี้ไปบังกล้อง เดี๋ยวกูอยู่ที่ฐานดีกว่าขี้เกียจบุกนะครับ
ดูกันชัดๆนะ
ไม่ต้องดูชัดก็ได้ไฟ
ดึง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  ดึง ดู
แฟเกตุ่ม
บี วาย
เหี้ย เอาเดี๋ยวกี่นาทีละ2 นาทีเลยยังได้ เดี๋ยวเราไปเล่นด่านเดสแมทกันดีกว่า แบบด่านที่ไม่ต้อง
นั่นเด็กแค่มัน เดี๋ยวซิมอะไรนะ
เอสักทุกครั้งนะครับเอกควายครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมึงกดไอ้เหี้ย แบ็กกากนะครับเอาคลิปแบ็กนะ
นี่ใครผมครับน้ำว้าเจ้าเหนือครับ เดี๋ยว
น้ำเบ้าเจ้าเหนือนะครับ
น้ำว้าเจ้าเหนือนะถ้าใครไปเจอก็ทักทายด้วยนะ
ทักทายว่าน้ำเบ้าเจ้าเหนือ เฮ้ย
เฮีย
ที่มันคล้ายๆน้ำเบ้าเลยครับเสียวชักลงมา ทุย
ฟ้าอัพคลิปมาครับยัง
ยัง
แก๊ปเดี๋ยวเราจะมีคลิป Minecraft MC
จิมี่
มินะครับมาลงนะครับ
แน่ ห้องไหนเฮี้ยๆมั่ง
ที่เราไปหาเจอนะครับ
อาจจะตะกัวควายนะ
เอาฝั่งนู้นดีกว่า
อีล่อควาย
แก๊ปอยู่ฝ่ายเลสกันนะครับเป็นด่านเบอร์นี่ฮอ
เบอร์หนึ่งฮอมันเกี่ยวไฟแล้วมีนะฮอนะ
โอเคนะครับ3-1ครับ3-2นะครับ4-2ครับ นำมาอย่าง ที่มาก
อุ้ย พูดกูจ่าตา
เอามา2 คะแนนเองครับ
กูจ่าใจนะครับ อู้หัวแตก
ตายเลยนะครับ มันก็ตายนะครับด้วย AK สวัสดหมดดี
โอเคสปอตหมดดีนะครับ ดูการยิงของตัวคิดกันนะครับ นะครับมันจะสะดุดเพราะว่าพวกผมมันแหลกนะครับใช่มันไม่ใช่ของตัวคิดนะ แต่เราจะให้ลูกกระสุนมันอยู่ด้วยกันเนี่ย เห็นนะว่าลูกกระสุนมันจะกระจายกันถ้าเราอยู่นิ่งๆ
ก็คุมเมาส์ดิมันไม่กระจาย
นะครับ
ยิงไปยิงมาเนี่ยแม็กหมด
ใช่หัวต้ม ไอ้เหี้ยแย่งกูยิงอีก
ใช่โด
โอ้เหี้ยตกใจ มามึงมามึง ไอ้เหี้ยเต็มระเบิด ไอ้เหี้ย ไปครึ่งแม็ก กูเล่นง่ายนะ โอ้โหโอ้โหยัดแค่เอือตายนะครับ
ใช้ด้วยคิด s.v. PBIT นะครับของผมก็หมดไปแล้วนะครับ หมดไปเมื่อวานนี้นะครับ
คือเราจะ อ้อจะทางเดียวกันแล้วมันก็จะเกาะกลุ่มด้วยนะครับลูกกระสุน ของคิดว่าวีนะครับ แต่คิดอื่นก็อาจจะเหมือนกันนะครับ เหมือนกันก็เฮี้ยนะครับเพราะว่าคิดมันทำออกมาหลายแบบมากๆแต่อาจจะแตกต่างจากสีสันหรือลวดลายต่างๆนะครับหรือการวางอ้าเฮี้ย
ตายด้วย K400 นะครับ ตายที่บันไดกลางนะครับ
หุย
ล้มบอกตาย
มึงจะอธิบายหาพ่องมึงเหรอ
นะครับจุดกระทิมรีดนะครับตอนนี้อยู่ที่จุด
ด้านหน้าจะเกิดทีมเลส
ทางเดิน
เจ็ดมึงเดี๋ยวกูลบกันเทแท็กมา
ราง
ที่เด็กขาใหญ่นะน้อง ด่านถ้าเกิดเจอจากมาบุกเนี่ยมันจะไม่รุ่งนะครับในด่าน กรอนเนี่ยนะครับ นั่นแหละครับมันต้องซุ่มยิงนะมันจะรุ่งนะครับ
ยิงแล้วก็ตายห่า
ไหนวะ
อักจารีนา
เรามารีวิวอันนี้นะครับคลิปเราไม่ได้รีวิวอากาลีเนอร์นะครับแล้วก็รีวิวไปแล้วในคลิปที่เท่าไหร่วะ 9หรือเปล่าวะ
EP 8
เดือนปะ อ๋อที่ตะกี้พี9นะ
ใช่
แล้วเมื่อกี้ที่พี่อัพไป อัพอะไรวะ อ๋อ
อัก PBIC
อัพ PAC
PB 10นะครับเราจะมีถึง PB 50กันเลยนะ
อุ้ยไอ้เหี้ย ไอ้ห่า
มีไปเรื่อยๆนะครับ PP ก็ไปเรื่อยๆเลย PB ไม่ครับนะครับก็ แต่ไทยอยู่นะ
นะครับดังที่สุดใน ช่องผมแล้วนะครับแม่ง100 กว่าวิวแล้ว PB แม่ง ไม่ถึง10 วิวแต่ละคลิป มากสุดก็9 วิวนะครับแย่เกิน
10 วิว10 วิว ถึง10 วิวแล้วมีคนมาดู
จริงหรอ จริงหรอจริงหรอ
เอออ้วน
ไม่อ้วนกูรอเบื่อ มาแอบก่อน มันเห็นกูตกที่มันเลยแต่ยัง โอ้ยเฮียเค double kill ไปแล้วนะครับใส่ไปแล้วหนึ่งตัวโอ้โหได้ไม่ได้ เราเล่นนานที่ เรา โอเคต่อเมื่อกี้ผมเอาคลิปไปนะครับเพราะว่ามันจะหมดเวลาของรายการกูแล้ว ผมต้องไปอาบน้ำนะครับนี่ ตั้งแต่ตื่นเช้าประมาณ10 โมงนะครับผมยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะครับนี่ประมาณบ่าย 3 4 โมงกว่าแล้วนะครับไอ้เหี้ย นะครับกูไม่ได้อาบน้ำเลยนะครับ เดี๋ยว ขอประมาณ1 นาทีนะครับ เอ้ย เอาไปตัวเองทำไมวะไอ้เหี้ย ลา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 
ฮะ
คลิปนี้ตอนนี้ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ผมครับ
สวัสดีครับ
ไม่ต้องสวัสดีก็ได้ไอ้สัตว์